สุขภาพดี นานแล้ว
อ่าครับผมจะลงเดินแล้วครับ
อ๋อ นี่ครับ โอ้โห เห็นตาไหมครับคุณผู้ชมครับ โอ้ครับ
ครับผมฝั่งนี้ก็สวยครับราชินีแห่งพวกเคฟิต
ครับผม แล้ว
ลงไปอ่ะไม่เกินห้าทีครับแน่
ครับ
แต่หลังจากทำ
สวัสดีครับ ผมอารามตีสิบกะลุงตุ้ย NOKSPORT นะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับศูนย์การเรียนรู้กุ้งเคฟิตนะครับ อีกฟาร์มหนึ่งที่จังหวัดระยองนะครับ ทนไม่ไหวจริงๆครับ พวกเรานะครับ จากคนรักนกนะครับ ตอนนี้ต้องมาติดตามกระแสกุ้งเคฟิต เพราะว่าเป็นกระแสที่กำลังแบบติดลมบนมากในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีคนที่สนใจเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดระยองครับ ศูนย์การเรียนรู้ k.t crayfish นะครับ โดยท่านเจ้าของเนี่ยครับ เปิดเป็นศูนย์ที่แบบว่ามีนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ แวะเวียนเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับท่านเจ้าของที่ k.t crayfish กันครับ เดี๋ยวผมขอเชิญคุณตุลนะครับ สวัสดีครับคุณตุลครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านเจ้าของ k.t crayfish แล้วครับ
ครับผม
ผมสงสัยนี่ครับคุณตุลครับ ศูนย์การรู้ k.t crayfish โดยเจ้าของชื่อคุณเอ็กซ์
ครับ
หรือคุณตุล
เอ็กครับ
ใครเป็นเจ้าของแน่ผมงง
ลูกชายครับลูกชาย
คุณตุลนี่คือ
ลูกชายครับชื่อลูกชาย
คุณตุลนี่คือลูกชายแล้วอ่าผมนึกว่าคนที่คุณตุล <laughs> นะครับโอ้คุณเอ็กซ์นะครับ
ลูกชายครับ
ก็จะเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นคนที่ดูแลในฟาร์มนี้ทั้งหมดเลย
ใช่
มีกุ้งอะไรบ้างครับ ที่เราเลี้ยงอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ก็มี หลายสายพันธุ์ครับ
เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือว่าเป็นจุดกลมๆอ่าครับ
อ๋อ ครับผม
จ่ายอะไรเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย
อืม อ๋อ
ใช่ครับตัวก็เป็นลาย
อืม แล้วคุณเอ็กซ์เริ่มต้นยังไงครับ ถึงมีกุ้งมากมายขนาดนี้ครับในปัจจุบัน
อ๋อเริ่มจากกล้ามแดงร้อยตัวที่พ่อเขามาเลี้ยงครับ
เริ่มจาก ก้ามแดงหนึ่งร้อยตัวเมื่อเมื่อ
ใช่ เมื่อห้าปีที่แล้ว
ห้าปีที่แล้วนะครับ
ปีที่แล้วครับ
เรานึกยังไงถึงตัดสินใจมาเลี้ยงกุ้งก้ามแดงครับตอนนั้น
ผม เป็นคนชอบสัตว์น้ำครับ
อ๋อคือก่อน
ผมชอบเลี้ยงสัตว์น้ำมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ก่อนหน้านั้นก็คือจะเลี้ยงพวกปลาพวก
ใช่ครับพวกปลามังกรปลาหมอสี
ครับผม
ประมาณนั้นครับ
ก็คือปลาที่เป็นที่นิยมอยู่ในตลาดในปัจจุบันเราก็จะนั่นไป
อ่า ใช่ ใช่ครับ
พอยุคมันเปลี่ยนเราก็อ่ะ
เปลี่ยน
ตอนนั้น ก็สนใจกุ้งแล้ว
ก็แค่ลองเอามาเลี้ยงเล่นๆครับพวกกุ้งสวยงามแค่ลอง
ก็เริ่มต้นจากกุ้งกล้ามแดง
ใช่ครับ
แล้วเลี้ยงรอดไหมครับช่วงแรก
พ่อเขาเป็นคนเลี้ยงหมดเลยครับผมไม่ค่อยสนใจอะไรเลยครับแต่มาช่วงหลัง
อ๋อแต่เราชอบแต่เราก็ไม่ได้มาดูแล
ใช่ครับ
นะครับ แล้วนึกยังไงถึง มีการเปลี่ยนแปลงเป็นการที่เพิ่มจำนวนเข้ามามากมายขนาดนี้ ตรงตรงช่วงเวลาไหน
ก็ ต้องอย่างที่บอกว่าชอบแล้วก็เป็นรายได้ที่ดีอันดับ ต้นเลยครับของบ้านเลย
อ๋อ
แล้วก็เลยทำมาตลอดเลยครับเริ่มจากกุ้งนำเข้า
ครับ
มาจนถึงวันนี้มาเพาะเองผลิตเองครับแล้วก็ส่งเอง
ปัจจุบันกุ้งที่ในศูนย์การเรียนรู้เนี่ยครับมีจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย ที่เป็นตัว
จำนวน คร่าวๆพันอัพครับ
อ่าฮะ โห
สำหรับสำหรับสำหรับโค้ดนะครับพันอัพ
หนึ่งพัน สำหรับโค้ดหนึ่งพันกว่าตัวครับจากจุดเริ่มต้นเมื่อห้าปีที่แล้วแค่หนึ่งร้อยตัวเป็นกุ้งกล้ามแดงกุ้งกล้ามแดงยังมีอยู่ป่ะครับตอนนี้ครับ
ครับ มีครับแต่เป็นส่วนน้อยครับอยู่หลังบ้านหมดเลยครับ
กุ้ง แล้วตรงจุดตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นเป็นกุ้งอะไรบ้างครับที่เด่น
เอ่อช่วงนี้ก็จะเป็นแบบโค้ด
ๆครับผม
โค้ดแท้
ครับ
โค้ดส้ม
ไอ้โค้ดส้ม
อ๋อโกส้ม
อ่าครับแต่โค้ดส้มอยู่ฝั่งนู้นเยอะ
มันก็จะมีคือ เป็นสีส้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
โค้ดส้มอยู่ของเราแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสายซี่
ครับ ครับผม
อ่าครับอันนี้จะเป็นพวกม้าลาย
อ่านี่ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับว่ามีม้าลายนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่ามาดูม้าลายนี่ก็คือเลี้ยงมีสี่ขาไม่ใช่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโรเลนซี่มันจะคล้ายๆกับก้ามแดงครับชุดนี้
<laughs> ครับผม
มันคล้ายๆกับก้ามแดง
โลแลนซี่นะครับอ่า
ฉายาของเขาเขียวมรกตครับโรเลนซี่
นี่เขียวมรกต
ใช่ครับมาลายตัว
ดูแต่ละตัวคึกน่าดูเลยนะครับ
ส่วนมากกุ้ง
ถือว่าสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเลย
อยู่น้ำเย็นแข็งแรงทุกตัวครับถ้ากุ้งตัวไหนที่ผมช้อนแล้วไม่หนีสวิง
ครับผม
คือผมปล่อยทิ้งเลย ผมปล่อยบ่อสาหร่ายเลยครับ
คือเขา คือคือเขาสุขภาพไม่ดีหรืออาจจะมีอาการป่วยเราก็ต้องไปพักก่อน
ใช่ ใช่ครับถ้าถ้าช้อนพวกมันต้องแบบนี้ครับ
อ่ามีมีดีดมีอะไรเงี้ยครับดูสุขภาพแข็งแรงจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ทุกตัว ทุกตัวครับ ครับ
อ๋อก็คือมีปฏิกิริยาตอบสนองนะครับเวลาที่เราจับเขานะครับ
อ่าใช่ครับ
อันนี้ถือว่าจะเป็นกุ้งที่สมบูรณ์สวยงามนะครับ
ส่วนริมนี้ก็จะเป็นเคลียร์
ครับอันนี้คือช่วงแรกๆที่นำเข้ามาที่เคยบอกไว้
แล้ว อ่าใช่ครับชุดแรก
อันนี้คือเคลียร์ อ่า
นะครับชุดแรกๆที่นำเข้ามาเลยนะครับจากต่างประเทศ
เคลียร์นี่คือมันไม่มีสีอะไรเลยมีแต่สี
ๆมีเป็นสี ส่วนมากเคลียร์จะเน้นสีฟ้าสีน้ำเงินเข้มบางตัวก็สีม่วง
อ๋อ คือคือเขาจะไม่มีลายอะไรมากแต่รู้ว่าเป็นตัวสี
ใช่ครับ
ฟ้าสีน้ำเงินอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ
แล้วหนวดเป็นสี
แล้วแล้ว
หนวดจะสีเดียวกับตัว
อ๋อหนวดสีเดียวแล้วแล้วกล้ามอะครับกล้ามเขาจำเป็นต้องสีเดียวกันไหมครับพวกเคลียร์
ไม่จำเป็นครับแล้วแต่พันธุกรรมของเขาครับ
อ๋อ ครับ อาจจะมีที่สีแตกต่างกันไปบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับข้างล่างก็จะเป็นอีโน
ราคาราราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
เคลียร์ตอนนั้นที่ผมซื้อมาตอนแรกๆก็เอาเรื่องอยู่ครับแต่ผมเอามาตั้งแต่ไซส์ลงเดินไซส์นิ้วผมเอาเข้ามา
อ่า คือ ไซส์เล็กๆอันนั้นก็คือราคาเริ่มต้น
ตัวสองพัน
โอ้โหตอนนั้นเราก็ถือว่า
กว่าบาท ครับผมตอนนั้นเคลียร์ราคาแรงครับบางไซส์แบบนี้ตอนราคาแรงๆเลยคู่เป็นหมื่นครับ
โอ้ว่าช่วงที่เป็นช่วงแรกนะในเมืองไทยที่มีการเล่นกัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเมื่อประมาณสองสามปีที่แล้ว
อ่า
นะครับก็คืออยู่ในราคาสูงอยู่ช่วงแรกๆแล้วก็คือสวิงกันอยู่เนี่ยแหละครับ
ครับ ใช่
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมา peak แต่เป็น peak ของ
โกด
โค้ชนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ต้องโกดอย่างเดียว
โค้ชเนี่ย
อ่าข้างล่างก็จะเป็นพวกโกดเหมือนกันครับแต่ฝั่งนี้จะเป็นอีโน
ครับผม
เป็นอะไรนะ
อีโนครับ
อีโนนี่คือไม่ได้ยากินระบายนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับอ๋อ
ชื่อเป็นชื่อของเขาครับโปรแกรมครับ สายพีเหมือนกันครับพวกกล้ามหนาเหมือนกันแต่พวกนี้จะมีไซส์ที่เล็กเล็กกว่าโกด
ครับ ครับ ครับผม อ๋อ
ใช่ครับแต่ลายเขาจะ มีลายที่บ่งบอกว่ามีเสน่ห์ของเขา
คือลายเขาอาจจะมีความหลากหลายมากกว่านะฮะหรือว่าสีสด
อ่าใช่ครับก็เป็นลายพรางแบบเดี๋ยวผมตักให้ดูดีกว่า
อ่าได้ครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆ
อันไหนไหนไหน
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูอีโนกันใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมครับ แหม
อ่า
อ๋อเป็นลายพราง
ใช่ครับหัวเขาเป็นลาย
อืม ตรงนี้ก็คือแล้วแต่คนนิยมชมชอบนะครับเพราะว่าความงามของโค้ชเนี่ยก็คือมีความหลากหลาย
ใช่ครับโค้ชหลากหลายแค่สี
ครับผม
กับลวดลายที่ว่าสีขึ้นตรงนู้นตรงนี้เฉยๆครับ
อ๋อครับผม
อืม
นี่ครับเดี๋ยวมาดูไซส์ใหญ่ของโกสส้มนะครับสีสันจัดจ้านจริงๆครับเดี๋ยวให้ทางคุณเอ็กซ์แนะนำดูนะครับ เป็นไงบ้างครับ
อ่าครับนี่ก็จะเป็นตัวส้มพวกส้มด่างนะครับพวกนี้
ครับ
หัวเป็นตันโจ อ่า
อ๋อหัวเขาจะมีชื่อ
ครับผม
เลียนแบบกับปลาคาร์ฟ
ใช่ครับคือว่าเป็นจุดกลมๆอ่าครับประมาณนั้นจุดืกลมๆที่หัว
อ๋อ ครับผม อ ม
แต่ไอ้พวกนี้มัน สู้ตลอดครับ
อืมอืม
อื
นะครับมีหัวกลมๆเลย
ม บรรดาโกส้มนี่ถ้าตัวที่ชอบมากที่สุดในแถวนี่
พวกหมดด่าง
โอ้มันสู้มันสู้มันสู้
คือตัวไหนครับ อ๋อนี่คือโกส้มเหรอครับเนี่ย
อันนี้ก็ส้มนะครับแต่ไม่มีสีมีสีแค่ปลายก้ามนิดนึง
อ๋อนี่คือเป็น
ที่ผมชอบเพราะว่าผมเปรียบเหมือนแม่สี
นี่ คือทั้งหมดคือ ทั้งฟาร์มคือชอบตัวนี้มากที่สุด
ในบรรดาโกส้ม
ในบรรดาก็ส้มครับผมชอบตัวนี้
หรือเปล่า เอาธรรมดาโคส้ม
ในบรรดาโกส้มนะครับตัวนี้ครับ
มันเหมือนแม่สีครับอยู่ที่ว่าผมจะเอาสีไหนตัวไหนไปผสม ให้มันเกิดเป็นลายใหม่ขึ้นมาสมมุติว่าตัวนี้ตัวเมียแต่ผมชอบไอ้ตันโจตัวนู้นตัวผู้
อ๋อ ครับ
หัวมันเป็นตันโจผมอยากได้หัวตันโจผมก็ต้องเอามาทับกับตัวนี้
ได้แน่นอน
มันต้องมีหลุดออกมาครับในบรรดาร้อยต่อร้อยตัวต้องมีหลุดออกมา
อ๋อเพราะว่าเพราะว่ามันจะไม่มีลายที่ไปเปลือตรงหัวเขาละเขาก็ต้องหลุดแบบนั้นอ๋อครับผม
ใช่ครับ
นี่คือวิธีการทำสีในชั้นลูกหลานต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือเรียกว่า เอฟ สอง เอฟ สาม
อ่าครับผมอืม
ตื่นตัวเนี้ย
ไลท์นะครับทำให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาได้เลย
ใช่ครับ
นะครับ
นี่ครับพี่
อ๋อ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องของพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมคุณเอกครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเยอะมากมายเลยครับเดี๋ยวตรงนี้ที่ที่ใส่เป็น พลาสถังถังพลาสติกสีดำนี่เพื่ออะไรครับเนี่ย
หนึ่งขับสีครับกุ้งไม่เครียด
อ๋อมีวัตถุประสงค์ด้วยเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นสีแบบเนี้ย เราก็ใส่ไว้ตัวหนึ่งตัวต่อหนึ่งกล่อง
ใช่ครับ
จะทำให้กุ้งอ่ะอยู่แบบสบายไม่เครียดแล้วสีจะเข้มขึ้น
ใช่ครับไม่เครียดแล้วสีเข้มขึ้นครับเหมือนเหมือนเขาไม่เห็นอะไรเลยเราไม่ต้องไปกวนเขา
อ๋อ ครับผม
คือว่าเขาอยู่สีดำ
อ๋อเพราะตะกี้ตอนนั้นเป็นตู้ใส
ๆใช่ครับเขาเครียดเราไปมองเขาเดินผ่านเขาก็ตกใจอะไร
ๆอ๋อก็อาจจะทำให้เจริญเติบโตหรือว่าขยายพันธุ์ไม่ดี
เนี่ยครับ ช้า ครับ
อ๋อแต่แล้ววิธีการที่เราเอาพ่อแม่พันธุ์มาผสมกันนี่ทำยังไงบ้างครับคุณเอ็กซ์ครับ
ผมจับตัวเมียใส่ตัวผู้ครับเพราะว่ากุ้งพวกนี้เป็นกุ้งที่ว่า เอ่อจะพูดว่า
หวงหวงถิ่น
หัวถิ่นใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลยต้องจับตัวเมียใส่ตัวผู้
เออ
แต่ถ้าจับตัวผู้ใส่ตัวเมียไม่ทับครับนาน
อ๋อ เหมือนเผลอๆเดี๋ยวจะกัดกันให้ด้วย
กัดกันด้วยครับ
อ๋อ
ต้องจับตัวเมียใส่ตัวผู้ครับ
ก็คือ ให้ตัวเมียใส่ตัวผู้แล้วเขาสามารถเข้ากันได้เลยใช่ไหมครับผสมกันได้เลยหรือว่าเขาเขาเลือกไหมตัวผู้จะเลือกไหมโดยปกติ
สักพักอะครับ บางครั้งก็เลือกนะครับต้องแต่ตัวผู้นิสัยของตัวผู้ของกุ้งทุกตัวหื่นทุกตัวครับ
อ๋อคือทุกตัวนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับใช้ใช้งานได้ทุกตัวครับ
แล้วนี่เราแบ่งยังไงครับตัวผู้กับตัวเมียเราแบ่งแยกกระบะกันยังไงครับเนี่ยเป็น
โซนนี้จะเป็นตัวผู้ครับโซนนี้จะเป็นตัวเมีย
อ๋อโซนนี้ทั้งหมดก็คือเป็นตัวผู้อ๋อง่ายเลยตรงนี้ที่เขาทำไว้แบบว่าดูแลง่ายเนี่ยเขาถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยใช่ไหมครับที่จะมีของนักท่องเที่ยว
ครับ ใช่ครับ ครับ
นักศึกษานักเรียนก็จะเข้ามาแวะเวียน
ใช่ครับ
เรียนรู้แล้วก็สอบถามหาข้อมูลกันไป
ครับผม
ปริมาณเยอะขนาดนี้นะครับ
ยังไม่พอ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธุ์อะไรบ้างครับที่ยา
ในนี้จะเป็นโกดด่างด่างวัวแล้วก็สีเต็มครับ
โกดด่างวัวสีเต็มโอ้โหอยู่
ตัวนี้จะเป็นโกดอย่างเดียวเลยครับ
ครับผมมี
อาหารนี่ผมก็แนะนำเป็นเคไบนะครับของ พ่อแม่พันธุ์จะเป็นเคไบพัด
ครับผม
ครับผมเพราะว่า
นี่
ดีนะครับช่วย เร่งฝ้าไข่มีคุณภาพเชื้อตัวผู้แข็ง
ครับผม
แรงแต่ว่าถ้าเป็นพวกไซส์เล็กๆพวกไซส์นิ้วถึง
อืม
สองจุดห้า นิ้วผมก็จะใช้เคไบเหมือนกันเป็นสูตร
ครับ
original
อ๋อไปลงบ่อใหญ่อีกทีหนึ่ง
ครับแต่บ่อใหญ่ตอนนี้มีน้อยกำลัง
ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่กับน้องดานะครับ
ครับ
น้องดานี่เป็นคนที่รับช่วงต่อหลังจากที่ลูกกุ้งลงเดินนะครับก็ออกจากไข่แม่หมดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ก็จะย้ายมาอยู่ที่บ่อที่เราเรียกว่าบ่อขุน
ใช่ครับบอกผม
นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูลูกกุ้งกันนะครับว่าน้องดาจะตักมาให้เราดูนะครับว่าจะมีไซส์ขนาดไหนบ้างในบ่อนี้นะครับอ่า
อ่าเป็นบ่อนี้ก็จะเป็นเอ่อไซส์ประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสองเซนนะครับ
หนึ่งถึงสองเซนก็โหยังจิ๋วเดียวอยู่เลยนะครับ แล้วเวลาที่คนเขาจะมาเข้ามา ซื้อนะครับหาซื้อลูกกุ้งเราเราแบ่งออกไหมครับขนาดไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยครับหรือว่า
ก็มีแบ่งบ้างครับ
มีแบ่งบ้างนะครับ
บางส่วนครับ
อืม
แต่ส่วนมากอาจจะขุนเป็นไซส์ใหญ่
อ๋อขุนเป็นไซส์ใหญ่ก่อนค่อยแบ่งจำหน่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูนะครับว่า
ใหญ่ดิ ใหญ่ดิ
นะครับ อันนี้ก็จะน่าจะส่วนใหญ่อยู่บ่อหนึ่งนี่จะประมาณกี่ร้อยครับเนี่ยหลักร้อยหรือหลักพันครับเนี่ยในแต่ละบ่อขุน
เป็นหลักร้อยครับ
หลักร้อยนะครับหลักร้อยโอเค มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ลูกกุ้งอยู่ประมาณไซส์ประมาณเซนสองเซนเนาะ
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ครับ
ผมไม่ทันกันครับ
อ๋อนี่ครับนี่คือไซส์ที่อยู่คือคือคุณ จะคุณดาเนี่ยจะเป็นผู้ที่คัด
ใช่
ขนาดกุ้งให้อยู่ไซส์ใกล้เคียงกันอยู่ด้วยกันแต่ว่าถ้าตัวลอกคราบแล้วใหญ่กว่าเกินไปเนี่ย
ก็ ตัวไหนใหญ่ปุ๊บผมก็จะแยกออกแยกออกไปใส่บ่อหนึ่งครับ
แยกออกอ๋อประมาณสักหนึ่งนิ้วครึ่งก็จะย้ายไปอยู่ลงบ่อแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
นี่เตรียมมาไปขึ้นคอนโดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
พอได้สองนิ้วปุ๊บเราก็จะย้ายขึ้นคอนโด
มันจะเริ่มจากลงเดินนะครับ
อ๋อ
ลงเดินมาถึงไซนี้
ลองเดินมาอยู่ในกระบะนี้ก่อนนะครับประมาณ
ใช่ครับเลี้ยงเลี้ยงจนถึงไซนี้
ครับผมนะครับ
ครับ
นี่ครับ
จากลงเดิน
เลี้ยงถึงไซส์นี้แล้วก็ย้าย
แล้วเลี้ยงถึงนี้ แล้วก็ย้ายไปลงบ่อใหญ่
ลงบ่อใหญ่นะครับ
บ่อใหญ่ขึ้นถึง สองจุดห้า เมื่อไหร่ย้ายขึ้นคอนโดทันทีครับ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้อดัมเดินรอบนะครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่อิ่มนะครับมาติดต่อได้เองครับติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์แปดสี่หกสี่ครับ
นัดวันมาก่อนนะครับขออีกครั้งนะครับ
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์แปดสี่หกสี่ครับ
k.t crayfish ครับ เค ที ก็คือคุณตุลครับตะกี้ผมเจอคุณตุลแล้วคุณตุลบอกว่า ถ้าให้ผมมาสัมภาษณ์วันนี้กลัวอดัมจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะคุณตุลอายุห้าขวบ k.t crayfish ก็คือ เค ที ก็คุณตุล
ใช่ครับ
อะไรก็ต้องคุยกับคุณพ่อเขาแทนก่อนครับคือคุณเอ็กซ์นะครับวันนี้ก็ได้รับความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าสำหรับผู้ที่สนใจหรือผู้ที่เริ่มเลยนะครับ
อ่าใช่
ก็ได้เรียนรู้เทคนิคเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้ายังไม่อิ่มก็อย่างที่บอกไว้ครับติดต่อมาที่เบอร์คุณเอ็กซ์นะครับแล้วขอนัดเข้าชมฟาร์มแล้วก็มาขอคำแนะนำเนี่ยซึ่งคุณเอ็กซ์เนี่ยอย่างที่คุยกันตะกี้นะครับไม่เคยปิดเลยนะครับไม่มีปิดข้อมูลอะไรให้ทั้งหมดเลยครับอยากรู้อะไรถามได้หมดเลยนะครับ
ได้
ซึ่งสะดวกใช่ไหมครับตอนนี้
สะดวกครับ
หลังวันที่ห้าเป็นต้นไปก็คือ
หลังวันที่ห้าครับไปหลังวันที่ห้า
เข้ามาได้เลยขอขอบคุณมากครับคุณเอ็กซ์ครับสวัสดีครับ ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ ตรงนี้กำลังผสมกันอยู่พอดีเลยใช่ไหมครับตอนนี้เรา
ครับ อันนี้เป็นกุ้งสีเต็มนะครับ ที่ว่าราคา
คู่นี้เป็น
คอเขาขาดครับ
วิธีผสมของพี่คือจะ
นะครับ ว่าหลังเขาสวยจริงๆ เชิญคุณเอกคุณโอมา
ครับผม
มาจับรางวัลให้กับทางที่ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาดามตีสิบครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่เสครับ
ครับ
ผู้ที่มีประสบการณ์การเลี้ยงกุ้งสวยงามครับกุ้งโกดนะครับแล้วก็กุ้งอีกหลายพันเลยนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาติดตามเพราะพี่เสบอกปกติจะไม่ค่อยเปิดบ้านให้ใคร
คือทุกมีทุกทุกดอกของหางมันนะครับมันจะมีห้าห้าดอกอืมประมาณนี้ครับ
อ๋อก็แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นโค้ดสายเดิมดั้งเดิมเลยที่เข้ามาประเทศไทยเราครั้งแรกๆที่คนนิยมกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดส้มนะครับตอนนี้ที่เขาเรียกกันทั่วๆไปคือโค้ดส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดด่างครับโค้ดด่างโค้ดด่าง ตัวนี้ก็เป็นโค้ดด่างเหมือนกันครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเรียกกันอ่าเป็นบูไว้ครับตัวนี้บูไว้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโคดด่างครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีเรียกกันหลายอย่างมีทั้งด่างวัวด่างโค้ยแล้วก็ อ่าด่างแพนด้าอ่าจะมีลักษณะการเรียกหลายอย่างเหมือนกันกับตัวนี้เหมือนกันครับที่จะเรียกมีชื่อเรียก อ่าหลายอย่างกันเหมือนกัน ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น New Red ครับ New Red ตัวนี้ New Red ผมก็ยังมองว่ายังไปได้เรื่อยๆตอนนี้ตั้งแต่ผมเลี้ยงกุ้งมาผมถือว่าตอนนี้ถือว่าสูงมาก
อยู่ในช่วงพีคเลย
ใช่เมื่อเมื่อปีที่แล้วก็เริ่มสูงมาแล้วแล้วก็ต้นปีก็ถือว่าสูงมากทุกคน happy กับอันนี้มาก
ครับ